กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเลือกครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเป็นกล่องใส่อุปกรณ์ขนาดเล็กครับหรือว่าลิ้นชักใส่น็อตนั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ได้สั่งซื้อมาจากทางเว็บไซต์ Lazada ครับในราคาชิ้นละ270 บาทครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่รับชมและอยากได้แต่ว่าไม่ได้รีบนะครับก็ให้รอในช่วงของโปรโมชั่น 10.10 นี้ครับ Lazada เขาจะมีโปรโมชั่นนะครับแล้วก็คูปองส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆก็จะได้รับในราคาที่ถูกลงไปอีกครับโปรโมชั่นเนี่ยจะเริ่มในวันที่ 10-11 ตุลาคมนี้ครับและที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยราคาชิ้นละ270 บาทนะครับก็สั่งซื้อมาทั้งหมด 2 ชิ้นครับใน 1 ชิ้นเนี่ยก็จะมีช่องใส่น็อตมาให้เราทั้งหมด 25 ช่องครับจริงๆแล้วนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรให้ผมรีวิวมากมายเลยครับแต่ที่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับเพราะว่าผมเคยสั่งซื้อจากที่นึงมาก่อนครับแต่ไม่ขอบอกนะครับว่าสั่งซื้อจากที่ไหนครับประเด็นก็คือว่าผมสั่งซื้อไปแล้วเนี่ยแต่ทางร้านค้าไม่ส่งสินค้ามาให้ครับไม่ได้แจ้งนะครับว่าสินค้าหมดหรือว่าเพราะเหตุใดครับผมต้องทำการยกเลิกออเดอร์นะครับถึงจะได้รับเงินคืนครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมได้สั่งซื้อจากทางเว็บไซต์ Lazada ครับทางร้านเนี่ยจัดส่งเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็สินค้าไม่เสียหายเลยครับก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังอยากได้ได้รับชมกันครับ โดยที่เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่30เซนติเมตรครับมีความสูงอยู่ที่22เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีความลึกเนี่ยอยู่ที่ 12.5 เซนติเมตรครับจะมีช่องใส่น็อตหรือว่าลิ้นชักมาให้เราทั้งหมด25ช่องครับและวัสดุเนี่ยก็จะทำจากพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ตัวโครงสีดำๆเลยครับอันนั้นก็เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ลิ้นชักเนี่ยก็พลาสติกเหมือนกันครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพลาสติกอะไรครับตัวลิ้นชักเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับสามารถให้ตัวได้แบบนี้ครับมีความหนาประมาณสัก2มิลลิเมตรนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกเหนียวครับไม่น่าจะแตกหักได้ง่ายๆนะครับส่วนทางด้านหน้าเนี่ยจะมีความแข็งมากกว่าจุดอื่นเล็กน้อยครับแต่โดยรวมแล้วก็จะเป็นพลาสติกบางๆแบบนี้ครับตัวลิ้นชักเนี่ยจะมีขนาดหน้ากว้างที่ประมาณ5เซนติเมตรครับมีความยาวที่ 11.5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีความสูงที่ 3.3 เซนติเมตรครับ และลิ้นชักเวลาเราดึงเนี่ยจะไม่หลุดออกมาครับเราจะต้องยกขึ้นนิดนึงนะครับถึงจะสามารถเอาลิ้นชักออกมาแบบนี้ได้ครับเขาจะมีตัวล็อกอยู่ตรงปลายนะครับจะเป็นเดือยแบบนี้ครับซึ่งจะมีเหมือนกันทั้งหมด25ช่องเลยนะครับแต่ว่าจะมีจุดหนึ่งที่ผมจะต้องขอตินิดนึงครับก็คือว่าลิ้นชักเนี่ยเขาจะมีตัวแบ่งกึ่งกลางอยู่นะครับเป็นตัวแบ่งให้ลิ้นชักเดียวเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งหมด2ช่องครับซึ่งทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาลืมหรือว่ายังไงครับแต่ผมก็ไม่ได้รับทั้ง2ชิ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแบ่งลิ้นชักเนี่ยก็คงจะต้อง DIY ตัวแบ่งขึ้นมาเองครับ แต่ว่าจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือว่าทางด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเดือยเล็กๆแบบนี้นะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด4มุมเลยครับเจ้าเดือยตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกครับเวลาที่เราซ้อนกันไว้แบบนี้นะครับก็จะเป็นตัวล็อกเอาไว้ไม่ให้ลิ้นชักของเราเนี่ยลื่นหลุดออกจากกันครับส่วนในเรื่องของความแข็งแรงนะครับก็ถือว่าแข็งแรงอยู่ประมาณนึงครับอาจจะไม่ได้รับน้ำหนักได้ถึง10หรือว่า20กิโลนะครับแต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับเพราะว่าลิ้นชักของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับอาจจะใส่น็อตได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ครับประมาณ 5-6 กิโลเนี่ยผมว่าก็เต็มแล้วครับ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเขาจะมีรูเอาไว้ให้เราแฝงผนังด้วยครับผมว่าเพื่อนๆท่านใดอยากจะไปแฝงติดผนังเนี่ยก็สามารถยึดน็อตเอาไว้ได้เลยครับ อาจจะรับน้ำหนักได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูไม่ค่อยแข็งแรงครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าแบบตั้งพื้นเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาลิ้นชักใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแบบนี้อยู่นะครับหรือว่าสนใจเจ้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมสั่งซื้อเอาไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ครับแต่ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นการรีวิวเท่านั้นครับและอย่าลืมนะครับในวันที่ 10-11 ตุลาคมนี้ครับทาง Lazada เนี่ยเขาจะมีคูปองแล้วก็ส่วนลดให้กับเพื่อนๆทุกท่านเลยครับและถ้าว่าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ